สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ SichatStory รีวิวในช่องของ SichatStory นะคะ วันนี้กลับมาสู่ซีรีส์การรีวิวเปรียบเทียบกระเป๋าอีกแล้วค่ะ วันนี้จะเป็นแบรนด์ Chanel นะคะ ซึ่งจะเป็น สองไซส์สองขนาดของ Chanel Boy ค่ะ อันนี้จะเป็น Boy ไซส์แปดนะคะ แล้วก็เป็น Boy ไซส์สิบนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปรียบเทียบว่าเวลาสะพายออกมาแล้วเนี่ยมันจะต่างกันยังไงบ้าง รูปลักษณ์ภายนอกต่างกันยังไง ใส่ของได้ต่างกันยังไงบ้างนะคะ แล้วก็มาดูกันว่าเพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยใครเหมาะกับใบไหนนะ แต่ว่าก่อนจะไปดูการรีวิวค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องของ SichatStory ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูรีวิวกันเลยค่ะ มาดูที่รูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนนะคะว่าเขาดูต่างกันตรงไหนบ้าง สำหรับสองใบที่จะพามาให้ดูวันนี้นะคะ ก็คือเป็น Chanel Boy แปด ค่ะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นหนังคาเวียร์นะคะ หนังคาเวียร์ก็คือจะมีความเป็นเม็ดๆแบบนี้นะคะ แล้วก็อะไหล่เขาจะเป็น light gold ค่ะ ซึ่งจะเป็นสีทองแบบสว่างๆนะคะ ใบนี้คือแบบ สวยอะดูคุณหนูมาก ส่วนใบต่อมานะคะ ก็คือจะเป็น Chanel Boy ไซส์สิบค่ะ หนังลูกบัวนะคะ จะเป็นแบบว่า เรียบๆเนียนๆแบบนี้เลย แล้วก็อะไหล่จะเป็นสีรูทีเนียมลมควันดำๆแบบนี้นะคะ คือแบบ ดูเท่ดูมั่นใจ หลังจากที่ดูรูปลักษณ์ภายนอกกันไปแล้ว ก็คือน้องหน้าตาเหมือนกันเลย แค่ว่ามันใหญ่กว่านั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขนาดกัน ก็คือตัวนี้แปดนิ้วเนาะ ใช่ นี่นะคะแปดนิ้ว แล้วก็ความสูงค่ะ อยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้า นะคะ แล้วก็ความกว้างอยู่ที่ สาม นิ้วนะคะ ส่วนตัวบอยสิบ แน่นอนว่าความยาวน้องก็คือ สิบ นิ้ว นี่ แล้วก็ความสูงค่ะ จะอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ แล้วก็ความกว้าง สาม นิ้วนิดๆสองใบนี้ไม่ได้ต่างกันแค่ขนาดของกระเป๋านะคะ ยังต่างกันที่โซ่ด้วย ขนาดของโซ่มันก็ต่างกัน คือตัวที่เป็นไซส์แปดอะค่ะ ความหนาของตัวโซ่จะอยู่ที่ สองจุดห้า เซนติเมตรนะคะ ส่วนไอตัวที่เป็นไซส์สิบ มันจะความหนาอยู่ที่ สิบ เซนติเมตรค่ะ เวลาเปิดใช้ของรุ่นนี้นะคะ เขาจะใช้การบีบด้านข้างค่ะ แล้วก็ เปิดมาด้านในก็จะเป็นแบบช่อง compartment หนึ่งอะของ ก็คือจัดเก็บทรงอย่างดี ข้างในนะคะก็จะเป็น compartment โล่งๆเลย เห็นหรือเปล่า แล้วก็จะมีช่องแบนๆช่องหนึ่งนะคะ ข้างบน อืม ก็ดูแบบน่าจะใส่ของได้เยอะนะ เดี๋ยวเรามาใส่ของให้ดูกัน แต่ว่ามาดูใบนี้ก่อนโอ้ยใบนี้ข้างในคือแบบเป็นสีครีม สว่างสะอาดสะอ้านมาก แล้วก็จะมีช่องข้างบนเหมือนกันนะคะ พวก brand stamp น่ะก็จะอยู่ด้านในตรงนี้ เห็นไหมคะ นี่ เดี๋ยว insert ภาพให้ดู มันจะเขียนว่า Chanel Made in Italy นะคะ แล้วก็ข้างในก็จะมีเป็นไอตัวสติกเกอร์ holo นะคะ เป็นแผ่นหนังอยู่ข้างใน อยู่ตรงนี้ นี่มันจะมันจะอยู่ตรงนี้ สติกเกอร์ holo นะคะ เพื่อบอกว่าเป็น holo อะไร serial number อะไรนะคะ งั้นบิวจะมาให้ดู detail ของตัว Chanel Boy ไซส์แปดนี้ละกันนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะ detail เหมือนกันเลย ก็คือข้างหน้าเขาก็จะเป็น ซี ซี ไขว้แบบนี้ แล้วก็ตรงตุ่มที่เป็นตุ่มตรงกลางนะคะ ก็จะมี ซี ซี ไขว้ตัวเล็กๆด้วย เห็นไหม แล้วก็ด้านข้างค่ะ ก็จะมีเขียนบนอะไหล่ว่า Chanel นะคะ ทั้งสองด้านเลย เออ คือใบนี้ยังไม่ได้เอาพวกแบบไอ้พวกซีลอะไหล่ยังไม่ได้เอาออกเลยนะคะ แล้วก็จะมี detail ตรงหมุดตรงนี้อีก ก็จะเป็น ซี ซี ไขว้แบบถูกหมุดเลย อืม กระเป๋ามันจะเป็นสายโซ่ค่ะ แล้วก็สลับกับสายหนังนะคะ สายหนังมันจะรองบ่าแล้วก็ทำให้เราอ่ะไม่เจ็บเวลาที่สะพายนะคะ เรามาลองใส่ของให้ดูกันนะคะสำหรับใบเล็กเนี่ย คนอาจจะสงสัยว่าใส่กระเป๋าตังค์ใบยาวได้หรือเปล่านะ อันนี้จะเป็นกระเป๋าตังค์ใบยาวนะคะสองพับของ Chanel นะ ชึบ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 อู้มันลำบากมาก มันใส่ไม่ได้ทุกคน มันใส่เฉียงเฉียงแล้วมันก็เหมือนจะยัดลงนะ แต่ว่ามันปิดไม่ได้เลย ไม่อยากทรมานน้องเกินไปก็คือเอาออกเถอะ งั้นเดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นกระเป๋าสตางค์ใบสั้นนะคะ แล้วก็ใส่แบบ essential ทุกอย่างของเรานั่นก็คือแป้ง และแปรงปัดแป้งด้วย อ่า เอาสิใส่ได้ใส่ได้ ลิปนะคะ ยาหยอดตาอะน้ำหอม อุ้ยใส่ได้ ยังใส่ลิปได้อีกอะอ่ะใส่อีก โอเค ลองปิด ปิดไม่ได้แล้วแม่ <laughs> ว้ายอ๋อปิดได้ โอเค ใส่ได้นะคะ คือบิวจะลองใส่ให้ดูแบบที่มันของเยอะเลยนะ คือจริงๆไม่ต้องพกเยอะขนาดนี้ก็ได้ แต่ว่าอันนี้คือใส่ให้ดูว่าความจุมันประมาณนี้เลยนะคะ ซึ่งโอเคนะ เออไม่แย่อะ ต่อไปนะคะจะมาลองใส่ในบอยสิบ ซึ่งเออ ก็เอากระเป๋าตังค์ใบใหญ่ไปเลยค่ะ นี่นะคะ ใส่ได้อยู่แล้ว ชิวๆไปแก
Okay.
เราก็เอาแบบเมื่อกี้เลย อ่ะ แป้งหนึ่ง แปรงปัดแป้งไปอีกหนึ่ง ลิปสติกสอง น้ำหอมหนึ่ง ชึบ ชึบ ยาหยอดตา ยาดมตาหงไทย เฮ้ย ชิวๆปะแก ซึ่งแบบก็แอบยังมีที่นะ ลองใส่ power bank ไปอีก แกโหดร้ายกับกระเป๋าไปปะ ปิดได้จ้า อ่า โอเค ก็คือใส่เป็นกระเป๋าสตางค์ใบยาวได้ แล้วก็บิวใส่เป็น power bank เพิ่มมา แล้วก็ยาดมหงไทยอีกหนึ่งอันนะคะอันนี้
Okay.
โอเค เดี๋ยวเรามาสะพายให้ดูกันดีกว่า ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวเปรียบเทียบกระเป๋าทั้งสองใบนี้นะคะ ซึ่งส่วนตัวบิวคิดว่า ไซส์ไหนก็สวยอะ่ะ อืม จะไซส์แปดจะไซส์สิบก็แล้วแต่เลย เพราะว่าไซส์แปดอ่ะมันก็เห็นใบเล็กแต่ว่ามันใส่ของได้โอเคเลยนะสำหรับการออกจากบ้านวันหนึ่งบิวว่าโอเคแล้ว พอดีเลย แต่สำหรับใครที่รู้สึกว่าเออตัวเองอาจจะไม่ได้ตัวเล็กมากเนี่ยอาจจะมาที่ไซส์นี้นะคะ เพราะว่าใบนี้มันอาจจะดูเล็กไป มาที่ไซส์สิบเนี่ยมันก็คือบิวว่าใครๆก็สะพายได้แหละ เออ มันสวยเลยนะคะ แต่สำหรับการเลือกกระเป๋ารุ่นนี้สักใบเนี่ยบิวว่ามันก็จะต้องขึ้นอยู่กับสีขึ้นอยู่กับอะไหล่ขึ้นอยู่กับหนังด้วยนะว่าใบไหนเหมาะกับเพื่อนๆ อย่างใบที่เป็นหนังคาเวียร์มันจะเป็นรอยได้ยากกว่านะคะสำหรับใครที่แบบ ไม่ค่อยจะดูแลกระเป๋าสักเท่าไหร่ ในเรื่องของสีก็คือดูจากการแต่งตัวของเพื่อนๆเลย แล้วก็เรื่องของอะไหล่เนี่ย อย่างอะไหล่ลมควันนะบิวว่ามันจะเหมาะกับคนที่แบบดูเท่ดูมั่นใจดูลุยๆ หรือว่าเปรี้ยวๆก็ได้นะคะ แต่สำหรับอะไหล่ที่เป็นอะไหล่ทองแบบไลโก้แบบเนี้ยบิวว่ามันจะทำให้เราดูลูกคุณขึ้น ดูแบบผู้ดีขึ้นนะคะ ใครที่มาใส่ลูกคุณก็จัดไปสีแบบนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆชอบใบไหนกันคะสำหรับบิวคือแบบเออเลือกไม่ได้นะ ตัดใจไม่ลงแหละคงไม่ยอมสำหรับวันนี้นะคะบิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับใครที่ชอบดูรีวิวการรีวิวกระเป๋านะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะไปแล้วค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ